คนเกิดลัคนาตุลประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการเงิน และมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามา รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาตุลประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพูดถึงเรื่องแรกกันนะครับ ในเรื่องของการเงินของคนลัคนาตุลในช่วงนี้คนลัคนาตุลเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องการเงินของคนลัคนาตุลนั้นค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามา ซึ่งโอกาสที่จะมีมากที่สุดเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนไปถึงวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามารวมถึงในช่วงนี้เรื่องของการเงินของคนลัคนาตุลนั้นจะมีรายรับเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่องการเงินของคนลัคนาตุลต้องบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอน ยิ่งวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่องการเงินของคนลัคนาตุลนั้นต้องบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอน เพราะว่าจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของการงานของคนเกิดลัคนาตุลในช่วงของ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย การงานของคนลัคนาตุลนั้นค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ ซึ่งการงานของคนลัคนาตุลนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหามาตั้งแต่ช่วง ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงช่วงของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และจะยาวนานไปถึงช่วงของวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งคนเกิดลัคนาตุลนั้นการงานค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับผม ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการงานเนี่ย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมาจากหัวหน้างานหรือว่าผู้นำหรือว่าผู้ที่มีอำนาจใน องค์กรเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยเดือดร้อนนะครับผม ซึ่งเรื่องของหัวหน้างานเนี่ยมันทำให้ท่านเนี่ยเกิดความเครียดสะสมมาตั้งแต่ช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และและช่วงของเดือนนี้นะครับผมหลังวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนไปเนี่ยปัญหาเนี่ยจะเริ่มหมดหรือว่าหายไปอย่างแน่นอนนะครับซึ่งจะต้องรออีกทีก็คือดาวเสาร์ที่ย้ายขึ้นไปภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะทำให้เรื่องของการงานของท่านเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของความรักของคนเกิดลัคนาตุลในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่ายังไม่โดดเด่นมากนะครับผมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงช่วง วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเรื่องของความรักของคนลัคนาตุลเนี่ยไม่ได้โดดเด่นนะครับผมหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้วยซ้ำนะครับผมโดยเรื่องของความรักเนี่ยถ้าจะพอยังมีความหวังเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงของหลังวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยก็ยังพอมีเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยมักจะเป็นไปในทางที่ไม่สมหวังมากกว่าสำหรับคนโสดนะครับหรือที่มีเข้ามาเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันนะครับผมความเห็นไม่ตรงกันหรือว่าการที่มีเวลาเนี่ยไม่ตรงกันรวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ยจะทำให้คนลัคนาตุลเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปพบปะหรือพูดคุยกับคนรักนั่นเองส่วนใครที่แต่งงานแล้วต้องบอกว่าเรื่องของความรักของคนลัคนาตุลในช่วงเดือนของเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับมีโชคลาภมาจากเรื่องของคู่ครองหรือคนรักในเรื่องของการเงินนะครับผมหรือในช่วงนี้เองคนรักหรือคู่ครองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันนะครับผมอันเนื่องมาจากเรื่องของการงานที่ยุ่งนะครับผมแล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนถึงที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ให้ระวังความรักจะมีปัญหานะครับผมมาจากเรื่องของการที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับแต่หลังจากวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนั่นเองนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคนลัคนาตุลเนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญอยู่หนึ่งเหตุการณ์มาติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนเกิดลัคนาตุลหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลขสามในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นถอยหลังเข้าสู่ภพมรณะของคนลัคนาตุลในช่วงนี้เองคนลัคนาตุลนั้นมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาอย่างแน่นอนและในเรื่องของการเงินนั้นช่วงนี้เองคนลัคนาตุลนั้นมีการจับจ่ายใช้สอยเงินพอสมควรและในช่วงนี้เองเนี่ยคนลัคนาตุลเนี่ยมีโชคลาภมาจากเรื่องของการติดต่อการค้าขายรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายหรือเป็นเซลล์หรือว่าทำงานเรื่องของการติดต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันแต่ให้ระมัดระวังว่าจะมีคนอิจฉาหรือใส่ร้ายท่านอยู่เบื้องหลังโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนาตุลประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ